สวัสดีครับ ถึงบ้านลุงพลแล้วนะครับ โอ้ ถึงบ้านลุงแล้วได้อะไรกินเนาะลุงวันนี้ เดินไปหาลุงนะครับ ลุงดีครับ
ดีครับอ้าวแล้วบอกว่าไม่มา
มาแล้วครับ วันกลับวันเสาร์ครับ
แล้วบอกว่าไม่มา
กลับวันเสาร์กลับวันเสาร์
มาใครบ้าง
มาคนเดียวครับอาร์ตไปลำพูนครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับจ่า
สวัสดีครับ กินข้าวแรงหรือเปล่า
จากละได้หรือบ่ได้
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนั่ง
มา
ได้
กินกับแม่เพิ่นนี่
จากละได้หรือไม่ได้ได้พบ
พี่น้อยก็บอกให้เพิ่นเข้าใจเด้อผมไม่ได้ในไลน์เลยอย่างนี้อย่าไปเบาอย่าไปฟังคนอื่นถามผม
ครับดูบรรยากาศนะครับ
ไปถาม
เพิ่งมาถึงนะครับโอ้ถมงามเลยว่าทางนี้ไหม บรรยากาศถมที่นะครับ ถมที่หน้าบ้านลุง
อันนั้นผมบอกว่า ผมได้คิดอยู่แล้วผมจะเอาเสาปูนที่เอาเล็กผักเล็กแบบเลย ที่แบบเล็กปู การเล็กกล้อง
ดูครับ บรรยากาศนะครับ
ผมจะเอาเสาปูนนี้แบบนั่นเด็กว่ามันจะคือ
นี่เป็นฝั่งเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
ก็ไม่เล็กเป็นจะได้ถูกกัน
เดี๋ยวเรากราบแม่ตะเคียนกันนะครับ กราบไหว้ ท่านเจ้าแม่กับปู่ยศสุวรรณนาคาก่อนนะครับว่ามาถึงแล้วนะครับ ดูครับบรรยากาศ
เสาเฮาบ่ต้องเอาเสาใหญ่เอา
ที่บ้านลุงนะครับ
ก็ซ้ำนี้
เดี๋ยวเล็กกองอัน
เล็กกองสามนะ
เล็กกองสาม
ซ้ำกองสามนะอันกองสี่มันใหญ่โพด
ซ้ำกองสามก็ได้ครับ
กองสามอันนี้
เสากอง
มันไม่คือเล็กแปะนะ
เดี๋ยวเราเก็บรถเข้าไปฝั่งดินหน่อยนะครับเดี๋ยวเผื่อมีรถมานะครับ เก็บรถเข้าไปฝั่งดินกันเดี๋ยวเผื่อมีรถมา เรียบร้อยนะครับอู้ได้ที่จอดอย่างดีเลยบัดนี้ พ่อแม่พี่น้อง ได้ที่จอดอย่างดีเลยครับ
เฮาบ่รู้ไปกิน
ดูนะครับลานถมที่นะครับเมื่อวานถมวันนี้
ผมเรียนงานอยู่ พัทยาผู้เดียว ผม29 ปีผมเป็นรปภ อยู่พัทยา
จาดพี่โจกัน โจดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับส่งงานเหรอ
เอ็มมาจากไหน เอ็มมาจากไหน
มาจากอุดรครับ
เอ้า
หยุดงานพรุ่งนี้
เราอยู่4 วันใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่
4 วันครับ ผมก็งงอยู่ปกติจะมาวันศุกร์ <laughs> อันนี้ก็แปลกๆหน่อยครับ
เออ
วันพุธนะครับวันนี้วันพุธกินข้าวมั้งพี่
อ่ะเชิญเชิญเอ็มกินแล้วเหรอ
ยังเลย ป้า
ลุงอยู่ข้างใน
ลุงป้ากินยัง
ลุงอยู่ในป้าสงสัยไปรับพี่อุ๊บหรือเปล่า
ลุงอยู่ เห็นกันแล้ว
อ๋อ
เห็นกันแล้ว อ๋อป้าไม่อยู่เหรอ
ป้าไม่อยู่เมื่อกี้นั่งอยู่ข้างในเลยนะมาแป๊บเดียวมาข้างนอก
โผล่นู่นแล้วเนี่ย ทักทายปูกัน เห็นไหมฮะทักทายปูนะครับ เห็นยังนัว
ครับผม
เห็นกินสวัสดีครับ มาจัดบ่าวนัวนะครับ แต่ยังกิน
ตำทั่วให้ปูกับจ่าครับ
เอายากับโยมเหรอ
ครับผม
ไอ้ซื้อต้มมา
อ๋อพอดีเลยได้ตำถั่ว
ต้มเนื้อไหม
ครับ
ซื้อต้มเนื้อมากับของหวาน
จะตำ
เดี๋ยวเอาลงมา ลุงคนกินหรอเปล่า
ครับ
เฮียพ่น
ยังครับ
มากินพร้อมกันเนาะ
ครับผม
เป็นไงยอดตอนไหนแล้ว
นั่งกัน2,000 กว่า
โอ้ได้การ ขึ้นเร็วนะ ว่าไอ้หัวตะมาหอด มือหยุดงานมือหยุดงาน นี่ครับบรรยากาศ
ที่มืออื่นไปสาปูนซอยกันที่วัด
วัดบ่
ครับ
มีเกือบบูดยืนบ่
มีอยู่ครับเพนเอาไป
เดี๋ยวเกือบบูดไปด้วยนะครับไปช่วยงานที่วัดภูหลวงนะครับ
ไปกินแล้ว
เปิดแฟนบอลเราไปพร้อมกัน
ที่นี่ใครก็ไปกิน
เราไปเอาต้มเนื้อนะครับ ต้มเนื้อกับของหวาน อยู่หลังรถ
ถามว่าผมมาปีนี้ ผมคือบอกเลยว่ามีคนใหม่ผมบอกเลย สภาพผมมาสวดที่เก่าที่ตอนนี้คือดูตามอย่างนี้มาจะใช้ไม่เกิดประเทศนอกทำไม ที่แต่บุญเสียไปทั้งว่าโลกเวลาเขาหาแผนที่ถาม ผมก็เอามาเว้าอย่างนี้นะ บอกกระโหลกผมบ่เป็นอย่าง ผมขอแค่ว่าเวลาแขนงานผ่านลุกทำความเคารพ ใส่หมวกใส่โซ่เรียบร้อย แค่เนี่ยที่ผมอยากรู้
ครับผม
ที่สองของผม
นี่นะครับ
ผมขอแค่
นี่ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด
สำหรับผมคือว่า
ต้มเนื้อนะครับเราไปเบิ่งไฟหมองแจงๆเนาะ
แค่แบบ
อยู่ตรงแจ้งๆนะครับ ข้าวโพดนะครับ ต้มเนื้อ แล้วก็ของหวานนะครับ ของหวาน ปูครับ ปูครับ สวัสดีครับ
เอาสวัสดี เปิดเลย จ่าเอ็มมาแล้ว
ย่าดีครับ โอ้สวัสดีครับย่า
สวัสดี
ซื้อไอ้ ข้าวโพด
คือว่าถือลอตเตอรี่
โอ้ถึงใบหนึ่ง
แล้ววันที่อะไรบัด
ไอ้สองตัวท้ายครับ
โอ้
ไอ้4646ในใบหนึ่ง2,000
ใช่หรอ
ว้าวได้แก่อยู่
เอา
ได้ของหวานกับต้มเนื้อมา เดี๋ยวให้หนุไปอุ่น
อยู่ข้างหลังนี่ตำตัวนี่ข้างหลัง
วัยรุ่นทำอะไรครับ
เดี๋ยวไปรอ
หนูอุ่นเนี่ยหนู
ครับ
มันเป็นไข่มา
เย็นเลย
ไอ้หนูลงเลยเนาะมันร้อนแล้วเนี่ย
เอาถุงหนึ่งอ่ะพ่อมั้งเฮ้ยเอาสอง ของหวาน
บ่มีคนกินหลายปานใด
เออเอาถุงหนึ่งพ่อ เดี๋ยวไอ้ข้าวโพดที่แบ่งให้อุบวิริยะนะครับ ตัวนี้ แบ่งให้เจ๊อุบนะครับ
มาด้วยเหรอ
มา
มาวันไหน
วันนี้แหละ กำลังลงเครื่อง แม่นป้าแตนไปรับบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้จะให้เจ๊อุบนะครับ นี่นะครับของฝากมาจาก บ้านโพนนะครับจ่าเอ็มแวะซื้อมาบ้านโพนมาสมทบ บ่าวนุนะครับ กับปู่กับลุงพลครับ กินด้วยกันนะครับ ใส่ตำแตงนี่ใส่
ตำถั่ว
อ๋อตำถั่ว น้องชื่ออะไรเนี่ย น้องผู้หญิงเนี่ย
จีนี่
น้องอะไรนะ
จีนี่
โอ้น้องจินนี่ทำไข่เจียวนะครับ
มือกล้องส่องบ่าวนุเลย
บ่โอ้ด้วยกัน น้องสาวบ่
หลานเป็นน้องครับ
อ๋อ งูทอดไข่ก็เป็น
เพิ่นเป็นลูก ของป้าเป็น
ทอดไข่ก็เป็นเลย
เอาคนละ
เก่งเลยวะ ตัวเล็กๆนะครับ น้องจินนี่นะครับ อีกอันหนึงเอาแซ่ไว้ตู้เย็นบ่
ครับ
เอานี้ไว้ บ่าวนุนะครับ เชฟวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเทปูนด้วยกันเนาะ
ครับ
ลุยนะครับ เทพื้นนะเนาะ
เทคานครับ
อ๋อเทคาน จัดไป
เมื่อวานเลยหาคิว
ในมือละหาคิวป่ะ
เมื่อวานนี้เพิ่นตีปอกแล้วข้างหน้าเพิ่นก็ ไปเอาปูนมาลองเบิ่งแบบแรกมันจะไปเรื่อยๆ
ครับครับ
หนัก
เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรารอกินข้าวนะครับ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเชฟนุกำลังจัดการเชฟนุจัดการอยู่
จัดการแล้วต้องรอ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ